ร่อย รางวัลอร่อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่จะบอกรางวัลชมเชยก่อนเนาะ รางวัลชมเชยจะมีสี่รางวัลนะคะ แล้วก็ รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม จะมีสามรางวัล รางวัลชมเชยที่สี่ค่ะ ของใครอะ รางวัลชมเชยของใคร รางวัลชมเชยค่ะ ค่ะ มาเร็วมาแสดงตัวเร็ว รางวัลชมเชยมาแสดงตัวเร็ว อ่า มาแสดงตัวเร็ว รางวัลชมเชย ของใครเอ่ย ของใคร อ่า ของหนูนะ รางวัลชมเชยที่สี่ รางวัลชมเชยคนต่อไป อ่า
ไม่ของหนู ของวะ
สาม รางวัลชมเชยมีสี่ค่ะนี้ สี่สามแล้วก็เดี๋ยวสองแล้วก็หนึ่ง รางวัลชมเชยเบอร์สามของใคร ไอเนี้ยกลุ่มเนี้ยยากบอกตรงยาก ยังหนู หนูอย่าเพิ่งมา นี่เขาประกาศรางวัลอยู่ <laughs> อย่าเพิ่งมา
หนูได้รางวัลจากหนูแล้ว
เออใช่ไงแต่เพื่อนเขาลุ้นอยู่ตรงโน้นไงหนูหนูเห็นใจเพื่อนด้วย อันนี้รางวัลชมเชย รางวัลสุดท้าย เอาจริงนี่ชอบหมวดอร่อยนะ เพราะว่ามันจริงๆอ่ะเขาก็ทำสวย แต่ว่าเขาเน้นรสชาติด้วยไง มันเลยกลายเป็นว่า มันเลยทำให้แบบเรื่องของการตกแต่งบางทีมันมันก็เลยหลุดกรอบไปหน่อย แต่ว่าจริงๆเขาแต่งสวยนะ แล้วอร่อยด้วย ที่สามค่ะ ใครวะ ใครวะ เดี๋ยว ที่สามใครวะ ใครคะใคร พี่พี่ขอหาที่สามก่อนหนู ที่สาม โอ้โห ที่สาม ที่สาม
เอาไปไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนต้องมาบอกนะว่าชื่ออะไร แล้วก็คอนเซปต์อะไรนะ อ่า อันนี้เหลือสองนี้แล้วใช่ไหม อันนี้ตัดสินยาก อันนี้ตัดสินยากบอกตรงตัดสินยากจริงๆ
ได้ที่ลาเชนกับแต่แต่
แม่งตัดสินยากอันนี้ อันนี้ อันนี้จริงๆสวยด้วยนะ สวยด้วย แต่ว่ามันสวยสู้กลุ่ม กลุ่มหนึ่งสองสามไม่ได้ แต่ว่ารสชาติได้ด้วยไงเนี้ย
เดี๋ยวยกมือให้
ถ่ายน้องเถอะน้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เขาจับมือกันไว้ ไม่ไม่เดี๋ยวยกมือให้มันไม่อยากรู้
<laughs> คือมันยากคู่ไง มันมันมันมีความยากทั้งคู่
อย่าพูดนะ
น้อง
อันนี้อันที่
ใช่พี่พี่ต้องนึกถึงรสชาติพี่จำรสชาติได้อยู่ว่าแต่ละคนเป็นยังไง อันนี้ให้ที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งค่ะอันนี้ที่สองจริงเฉือนกันไม่เยอะนะ เฉือนกันไม่เยอะนะเพราะว่าที่พี่ให้เพราะว่าอันเนี้ยมันทำยากมาก
ใครได้ที่สอง
แล้วก็ตัวเนี้ยมันกลมกล่อมไงมันได้ความช็อกโกแลตแล้วก็ได้ตัวน้ำเชื่อมส่วนอันเนี้ย นิดนึงคือกว่าจะถึงข้างในอ่ะ มันต้องใช้ให้คนแบบกระเทาะเข้าไปอ่ะจริงๆถ้าหนูอ่ะหั่นเอามีดหั่นอ่ะแล้วแอบเปิดนิดนึงอ่ะเคยเห็นแยมโลไหม
ที่จริงจะทำแบบนั้นนะ
หนูหั่นแค่ครึ่งเดียวแล้วหนูแบะออกหนูได้ที่หนึ่งเลยเพราะว่าอันนี้นี่คือแบบหนูทำเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างเงี้ยคือทำยากมากนะ
เป็นไรค่ะภาวนาให้ตัวเองเป็นที่สอง
ไม่แต่ว่าอย่างนี้ที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนที่หนึ่งบอกก่อนคอนเซปต์ชื่อลืมถามชื่ออะไรคอนเซปต์
ชื่อ
เอ้า <laughs> ตูต้องบอกชื่อได้ดิชื่ออะไร
วงกลมหันษา
ชื่ออะไรเอาหนูลืมแล้วเหรอ <laughs> ทำจนลืมหนูร้องไห้ ชื่ออะไรเอ้า <laughs> ชื่ออะไรคะอันนี้คอนเซปต์
วงกลมหันษา
อ่าวงกลมหันษาอันนี้คะที่สองชื่อ
โอเค
อ๋อลาวาเค้กจริงๆนี่เสียดายนะถ้าหนูผ่าครึ่งแล้วหนูแบะออกนี่ อันนี้ได้ แล้วที่สามอ่ะ ชื่ออะไร ที่สามชื่ออะไร
อันที่สามจะเอ
ไม่ได้เหนียวอ่าชมเชยอ่ะชมเชยชมเชยคนแรกที่ประกาศชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผีติดบ้านค่ะ
ผีติดบ้านอ่ะที่สองชื่ออะไร รางวัลชมเชยชื่ออะไรขนมต้องบอกได้
สี่
อ่ะคิตตี้อ่ะที่สามที่สาม ชมเชยที่สามดอกไม้ฟักทองอ่ะชมเชยที่สี่
แต่
อ่าโอเคมาที่หนึ่งมาแต่คือพี่ให้ที่หนึ่งเนี่ย Baby Three แต่หนูจะเปลี่ยนก็ได้ ทีนี้พี่มีพิเศษก็คือว่าหนูสามารถเลือกได้ว่าหนูจะเอา Baby Three ตัวไหน
เอาอะไรใช้ดี
หนูจะเอา Baby Three ตัวไหนระหว่างสีขาวกับสีน้ำตาล
โอ้ยน้ำตาล
เนื่องจากหนูเป็นคนที่ได้ที่หนึ่งพี่ให้หนูดูก่อน
โอ้ย
นี่คือสีขาวนะคะเป็นนักกษัตริย์เหมือนกันน้องน้อง อ้าวหนู <laughs> จะได้ที่หนึ่งไปแล้วอะไรคะ
อุ้ย
อันนี้ตัวที่สอง
ลูกมาเป็น มาเป็นลายวัว
ให้เลือกค่ะว่าหนูจะเอาตัวไหน อ่า
ที่สอง
นี่นะคะ
ทำไมคุณก่อนที่แม่คำนวณมา
อ่ะให้โอกาสที่สองเลือกเหมือนกัน
กดดู สากล่อง
หนูหนูเบบี้ทีของที่หนึ่ง กับรางวัลพิเศษเท่านั้น อืม ตัวไหน หนูแน่ใจนะ มั่นใจนะ หยิบแล้วนะ
อันนี้อ่ะ
หยิบแล้วนะ ชัวร์นะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าเวรกรรม
มองยังมองไม่เห็น
เอาหนู เร็ว ตัวไหน เอาตัวนี้นะ อ่า โอเค
ใครเป็นลูกเรียน
แล้วก็มีกระเป๋าสะพายด้วยนะคะ เอาไปเลย ใช่ค่ะ ทีนี้ชมเชยก็คือเอาไปก่อนเลยสี่อันคนละอันนะคะ ชมเชยเอาไปก่อน
กินหอมด้วยนะประเด็น
อืม เอาไปก่อนนะคะ ชมเชยแล้วก็อันนี้ชมเชยเอาไปคนละอันก่อน ชมเชยนะคะ เอาไปคนละอันก่อน ชมเชย ชมเชยคนละอันก่อนนะคะ ชมเชย ชมเชยอีกสองคนใครเอ่ย อีกคนนึงไอ้ที่สามยังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อน ชมเชย เอ้าใครอะหยิบหยิบหน่อยอ่ะ อ่ะที่สามนะคะ ที่สาม ที่สามชอบสีอะไร
ไม่ได้กันนะ
พี่ไม่ให้ดูแต่พี่จะถามว่าหนูชอบสีอะไร
เอาสีอะไรเลือกเลยเอา
ชอบสีอะไร
ผมเลยเด็ก
ไม่ได้ค่ะ ที่สามชอบสีอะไร อันนี้นะ อุ๊ย อันนี้ยังไม่ได้แกะด้วย
อุ้ย อุ้ย
ยังไม่ได้แกะด้วยอ่ะ
ตีแคตีแคตี
<laughs> ยังไม่ได้แกะด้วยอ่ะ
มังคุดมังคุด
มังคุดป่ะ
น้อง
อ่า เอาไป ค่ะ เมื่อกี้ชมเชยของสองฝั่งมารวมตัวกันตรงนี้หน่อย เดี๋ยว คนที่ยังไม่ได้ชมเชย พี่พี่ขอออกไปก่อน <laughs> พี่จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครละ
เจ๊ได้เหมือนกันเลย
เออ เดี๋ยวก่อนที่หนึ่งรู้ค่ะ
อีกฝั่ง
ได้แล้วได้แล้ว ชมเชย ใครชมเชยบ้าง ตอนนี้เห็นเต็มไปหมดเลย ชม เออ สองคนนี้ใช่ไหม ใกล้เคียง ใกล้เคียง
นุ้ยนุ้ยที่อะไรอ่ะ ชี้ได้เลือกก่อนเหรอชี้โยได้แค่
ไม่เลือก ไม่รู้ไปแลกกันเอาเอง
ถูกก่อนรางวัลที่สาม
ก่อนรางวัลที่สามใคร
ก็คือรางวัลที่สี่ ได้ไงก็ไง ที่ได้รางวัลที่สี่
อ้าวใช่ไม่ใช่
พวงกุญแจปะ
ไม่รู้
รางวัลที่หนึ่งค่อยไปลงอุ้ย โยกรางวัลที่หนึ่งเหรอ
ชมเชยก่อนรางวัลที่สามอืม
นุชโยก ต่อไปตามพี่นุ้ยเหรอ นุ้ย
ทรี ชอบสีอะไร ผิดละไม่มีละ เอาสีม่วง สีม่วงก็ได้อันนี้ อันนี้มีสีเหลืองใช่ไหมชอบสีเหลือง อันนี้ได้สีม่วง สีม่วง
น่ารักอ่ะนุ้ยน่ารักมาก
สีเหลือง สีม่วง
โมเดลเบา
อันนี้ก็จะเป็นโทนใกล้สีเหลืองอ่ะเป็นสีน้ำตาลอ่ะลองแกะดูแกะดู
ๆอุ้ย
น้ำตาล
โอ้ยน่าฟันเหมือนเองเลยอ่ะ
แฟนกระเป๋า
ยียาแรกแรก
ชมเชยลองลงมาที่ต่อจากน้องสองคนเมื่อกี้ ต่อจาก ฮะ อะไรนะคะ คืออะไร พี่งง ก็ค่ะ ยกเว้นเนี้ย อ่า ได้เลย อ่า หนูมา หนูจิ้ม หนูจิ้ม อันนี้ของเนี้ย จิ้ม จิ้ม
เปิดเปิด
อ่ะ เอาไปเลยค่ะ ค่ะ อ้าว ใครเป็นชมเชยสุดท้าย สุดท้ายเป็นชมเชยสวย สวยใช่ไหมสวยเหลือชมเชยกี่คน มาสองคนนี้มา
สีนี้ลง
มีกี่คนอ่ะเหลือกี่คนเหลือสองคนเนี่ยแล้วไม่ใช่หรอ
แล้วคนสุดท้าย
ไม่เกี่ยวหนูเอาเอามาเอานี่
ได้ ไม่ได้หยกอ่ะ
สองคนมานี่
นมแล้วปล่อย
ไปยิงฉุบค่ะ อ่าเลือกค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เอาไหน
อ่าแล้วแต่อ่าหนูเลือก ก็สุดท้ายแล้วไง ขนมอ่าได้เลยเอาไป ค่ะ
กล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายเนี่ย พี่อืม ควรได้ ซึ่งก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มรางวัลนั่นแหละ
รางวัลแหละไม่ใช่
เพราะว่า คือคิดว่าน้องๆนี่แบบว่ากว่าจะได้รางวัลนี้คือน่าจะ ตั้งใจมาก ขอคนที่ได้รางวัลที่หนึ่ง มายืนสองคนค่ะ แล้วก็คนที่ได้รางวัลที่สอง มายืนอีกสองคนค่ะ
พี่นะให้พี่นะได้สองกล่องนะ
สี่คนนี้มาค่ะ มายืนค่ะ
เอาไม่เอาที่สามได้
เหงื่อแตกละอยู่กับน้องๆเหงื่อแตกแทน
ทำไมเหงื่อมันตกวะ
เหงื่อแตกพี่ก็เหงื่อ สี่คนนี้เอาน้อยออกค่ะ
ใครออกออกใครออกคือออก
อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วค่ะ คัดออกทีละคนจนเป่ายิงฉุบไง โอน้อยออกค่ะสี่คน
ออกคือออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ออกคือออกเลยนะคะอ่ะนับโอน้อยออก โอน้อยออก
โดนัทออก
อ้ายออกไปแล้วเอาใครออก เอาเร็ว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 ใหม่รอบสามแล้วสามคนแล้วเอา โอ้น้อยออก เหลือใครอ่ะ เป่ายิงฉุบไม่เอาค่ะเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ฉุบ ฉุบ เอาไปค่ะ เอาแต่แก่สีขาวไง มีกลิ่นหอมด้วยอ้าว ไอ้น้องน้องคนนั้นอ่ะน้องคนนี้แพ้เป่ายิงฉุบแพ้มาด้านนี้ค่ะ โอเคค่ะ แต่ตุ๊กตาด้วย ไอ้คนที่ได้เป่ายิงฉุบ <laughs> คิดไปไหนวะ ตุ๊กตาด้วย อันนี้ตามอัธยาศัยเลยค่ะคิทแคทแล้วก็ขนมต่างๆ ตามอัธยาศัยเลยค่ะตามอัธยาศัยเลยค่ะน้อง <laughs> ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
โอ้โห
ตามอัธยาศัยเลยค่ะน้อง
หายไปหมดเลย
อุ๊ยทำไมมันทำไมมันแตกอ่ะ อุ๊ยขยำอย่าขยำลูกใจเย็นช็อกโกแลตมันเหลว ตามอัธยาศัยค่ะตามอัธยาศัยเลย
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งหยิบนะ อย่าเพิ่งหยิบนะ ใครบอกว่าพี่เรียก อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งหยิบ
นี่ค่ะน้องๆ ผ่านไปด้วยความลุ้นระทึกและเหน็ดเหนื่อยมากนะคะเมื่อกี้น้องๆแบบว่าลุ้นกันมากเลยค่ะยิ่งกว่าการประกวดมิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อีกนะคะ คือตอนนี้ก็ได้ผู้ชนะไปแล้วนะคะแล้วก็มี on top รางวัลเซอร์ไพรส์กันตอนนี้ก็แบบว่าน้องๆก็สนุกสนานกับการเล่น เล่นเกมที่เราวางไว้ที่เราเอ่อได้เอามาให้ตามกฎกติกาที่เรากำหนดไว้นะคะก็วันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะก็นอกเหนือจากการให้โอกาสแล้วก็ให้น้องๆได้เรียนรู้การแข่งขันแล้วก็รู้แพ้รู้ชนะมีน้ำใจนักกีฬานะคะก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะบุ๋มก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอีกทุกเดือนนะคะสำหรับที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กสำหรับเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสนะคะไว้ติดตามกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนบุ๋มจะมีกิจกรรมเด็ดๆสนุกสนานมันๆอะไรมาให้น้องๆได้ทำกันอีกนะคะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ